เช้าวันที่ 3 นะคะ ตอนนี้จะอยู่ที่Ottawa Canada นะ ตอนนี้กำลังเดินหาร้านอาหารนะ เราเดินหลงกันอยู่ประมาณ 10 นาที เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเจอไหมโอเคไปเลย มาค่ะ เราจะไปหาอาหารเช้าทานกันนะ เมื่อวานเนี่ย จอยก็แวะแค่ร้าน Tim Hortons นะคะ คล้ายๆ Dunkin' นะคะ ก็หาอะไรแบบง่ายๆนะ แต่ว่าวันนี้จะมาหาร้านนี้เพราะว่าเคยลองกินแล้วอยู่ที่มอนทรีออลนะคะ แล้วก็ค่อนข้างชอบนะคะ แล้วก็สาขาเนี้ยไม่ไกลจากโรงแรมก็เลยมาเดินหากัน อ๋อ we smell this one Tim Hortons.
Huh? To the next one?
เดี๋ยวนะมองหาร้าน Yeah, this one. เออเจอแล้วค่ะ ร้านนี้ค่ะเดินหลงกันอยู่ตั้งนาน
นี่อาหารก็จะเป็นสไตล์ของฝรั่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจอยกับสามีจะสั่งอะไรมาทานกันนะคะ อันนี้ก็เป็นภายในร้านก็จะตกแต่งแบบเรียบๆง่ายๆนะคะ ขาดไม่ได้ยามเช้าต้องมีกาแฟนะคะ จอยสั่งเป็นลาเต้นะคะ1แก้ว แล้วก็ใส่น้ำตาลแค่ซองเดียวเท่านั้นนะคะ มาดูหน้าตาอาหารนะคะ ก็จะมีแพนเค้ก มีไข่ มีมันฝรั่งนะคะ มีไส้กรอก แล้วก็มีผลไม้รวมให้นะคะ อันนี้จานของสามีนะคะ ของจอยเนี่ยก็จะเป็นเหมือนไข่คนนะคะ มันฝรั่งเบคอน แล้วก็มีผลไม้รวมนะคะ แต่ว่าของจอยเนี่ยจะมีขนมปังให้ต่างหาก
Give me one sausage and this one bacon.
Hmm?
Give me one sausage.
Okay.
And then he went on to say that he had a bunch of big things to announce and songs to release, but he wasn't sure if he should go forward with them, just considering what's been going on lately with him. But he talked to his team and everyone said to just keep pushing forward. So he announced a new album today, which is called The Mockingbird and the Crow.
Don't you want one pancake? Okay.
17 songs on it, and he will be dropping the full album on January 20th.
Put some more maple on it.
But he did release 3 songs today. One is the title track of the album.
ตอนนี้2คนนะก็อิ่มแล้วนะคะ ได้เวลาที่จะท่องเที่ยวของวันนี้นะคะ เราก็จะเดินรอบๆนะคะ อยู่แถบโรงแรมเนี่ยแหละ เพราะว่าเป็นย่านใจกลางเมืองดาวน์ทาวน์แหล่งท่องเที่ยวในเมือง Ottawa Canada ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเดิน sightseeing กันนะคะ นะเมื่อวานก็ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเมื่อวานไป museum มาวันนี้เราก็จะเดินยาวๆกันเลยนะ อันนี้คือเป็นแหล่งท่องเที่ยว number one เลยนะคะที่ใครๆก็ต้องมาถ่ายรูปมาเยือน ที่นี่นะคะ จอยว่ามาเมืองนี้นะต้องชอบกันแน่ๆเลยค่ะเพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นวัฒนธรรมเป็น museum เยอะนะคะแต่ชอบตึกอะตึกสวยมากอะ
So that was like dinner time.
Across this? Across this? ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Byward Market นะคะ ก็จะเป็นบูติกเล็กๆนะคะ ขายสินค้าเสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีของกินด้วย แต่ว่าเสื้อผ้าเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าเขาขายต่างชาตินักท่องเที่ยวเนี่ย ราคาก็จะค่อนข้างแพงนะคะ จอยก็จะถ่ายเฉพาะด้านหน้าให้ดูนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินไปหาของกินกันค่ะ
The mousse.
Yes.
Yeah. No, no, the mousse.
No.
That one. Yep, that one.
Yes.
Yeah. And okay, and flan and tiramisu.
Tiramisu.
You want and yeah, maybe try the flan.
Okay.
วันนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ คือขาดไม่ได้เลยนะ เมื่อวานก็พลาดมากเลยนะคะ คือไม่ได้ซื้อเนาะ
Is there
Yeah.
mushroom potato?
Here, the quarter here.
วันนี้เราก็เช็คเอาท์กันแล้วนะคะ ต้องทำเองทุกอย่างนะคะ เลื่อนลงเองนะ โอเค ยังไงก็จบคลิปนี้ก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ